ตำนานช้างกินคนหมู่เกาะซุนดาร์บันประเทศอินเดีย ปัญหาระหว่างช้างกับคนเป็นปัญหาที่แก้ยากมาก โดยเฉพาะในประเทศอินเดีย ที่ถือว่าเป็นบ้านของช้าง ช้างทำให้คนทั่วโลกเสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย รายต่อปี และในประเทศเคนยามากกว่า สองร้อย รายต่อปี แต่ข่าวเกี่ยวกับช้างกินคนที่เคยเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ถือเป็นข่าวที่สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนอย่างมาก ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่หมู่เกาะซุนดาร์บันของรัฐเบงกอลตะวันตกประเทศอินเดีย มีชุมชนหนึ่งถูกปิดล้อม สาเหตุมาจากการที่เกษตรกรทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อปลูกพืช ช้างจึงเริ่มหากินใกล้ๆชุมชนมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดความเสียหายต่อพืชผลและบ้านเรือน บางครั้งการเผชิญหน้าในระยะประชิด ก็ทำให้เกิดเหตุสลด คนที่หนีไม่รอดส่วนใหญ่ มักถูกช้างบดขยี้เหมือนกับเป็นแมลงตัวน้อยๆใต้ฝ่าเท้าของมัน แต่เพราะเกษตรกรจำนวนมากเป็นชาวฮินดู พวกเขาเชื่อว่าการฆ่าช้างถือเป็นเรื่องที่ผิดบาป จึงไม่สามารถทำอะไรมันได้ แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อเจอกับช้างตัวหนึ่งที่อันตรายมาก มันฆ่าคนไปถึง สิบเจ็ด คน ส่งผลให้ทางรัฐบาล อนุญาตให้เจ้าหน้าที่สัตว์ป่าล่ามันได้เป็นกรณีพิเศษ หลังจากที่ได้สำเร็จ พวกเขาก็จัดการส่งศพของมันไปชันสูตร และพบเรื่องที่น่าสยอง พวกเขาพบว่า ช้างตัวนี้ไม่เพียงแต่ฆ่าคน แต่ยังกินคนอีกด้วย เพราะพวกเขาพบโครงกระดูกมนุษย์พร้อมกับเลือด และเนื้อในท้องของมัน เชื่อกันว่า ช้างตัวนี้กินเกษตรกรคนหนึ่งลงไปด้วยความเกลี้ยกล่อม เนื่องจากคนคนนี้ไปไล่ทำร้ายลูกช้างในฝูง ตามลักษณะโครงสร้างทางร่างกายของช้างแล้ว พวกมันไม่สามารถกินเนื้อได้ กรณีที่พบช้างกินเนื้อคน จึงเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง นอกจากนี้คนส่วนใหญ่ก็ยังมีภาพจำว่าช้างไม่ใช่สัตว์ที่อันตราย และพวกมันก็ค่อนข้างแสนรู้ และเชื่องกับมนุษย์มากกว่าสัตว์อื่นๆ ทว่า ช้างมี ไอ คิว เทียบเท่ากับเด็กอายุประมาณสามขวบ ดังนั้นสิ่งที่พวกมันทำ จึงเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณเป็นส่วนใหญ่ เช่น ทำร้ายคนเพราะคนไปทำร้ายพวกพ้องของมัน หรือเข้าไปใกล้ตอนที่ช้างตกมัน หรือหวาดกลัว
แวนมีเทอร์ สัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งค้างคาว ปล่อยลำแสงออกจากหน้าผากได้ แวนมีเทอร์ เป็นชื่อสัตว์ประหลาดที่ถูกตั้งตามชื่อของหมู่บ้านแวนมีเทอร์ ในประเทศสหรัฐอเมริกา มันมีลักษณะคล้ายค้างคาวยักษ์ ตัวสูงเกือบสามเมตร ปีกขนาดใหญ่มหึมา มีนิ้วเท้าสามนิ้ว สามารถยืนสองขาได้เหมือนมนุษย์ ดวงตาเรือนแสงสีแดงน่าขนลุก บริเวณหน้าผากมีเขาขนาดเล็ก ซึ่งเขานี้สามารถปล่อยลำแสงออกมาได้ ในขณะที่บางคนก็บอกว่ามันสามารถปล่อยสายฟ้าออกมาได้ เอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างก็คือกลิ่นเหม็นที่รุนแรงมาก ซึ่งมันจะทิ้งไว้ตามเส้นทางต่างๆที่มันผ่าน การปรากฏตัวของมันเป็นไปอย่างลึกลับ พอๆกับการหายตัวไป ว่ากันว่ามันสร้างความหวาดกลัวยามค่ำคืน ในหมู่บ้านแวนมีเทอร์เกือบหนึ่งสัปดาห์ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อผู้คนไม่อาจทนได้ พวกเขาก็รวมตัวกัน หยิบอาวุธและเริ่มโจมตี ทว่าเจ้าสัตว์ประหลาดแวนมีเทอร์ก็ไม่ได้รับอันตรายจากอาวุธใดๆเลย ตั้งแต่ลูกธนู ใบมีด หรือแม้กระทั่งลูกกระสุน ก็ไม่อาจทำให้ผิวหนังของมันระคายเคืองได้ หนำซ้ำ เจ้าแวนมีเทอร์ยังหันหลังกลับมาปล่อยแสงออกจากหน้าผากเป็นระยะ ทำให้เกิดไฟไหม้ตามพื้นที่ต่างๆในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงทำได้แค่ไล่ต้อนมัน ให้ไปในทิศทางของเหมืองร้าง หวังจะปิดผนึกมันไว้ในนั้น แต่แล้วสิ่งที่น่าตกตะลึงก็เกิดขึ้นต่อสายตาของทุกคน แวนมีเทอร์ตัวที่สอง ซึ่งดูจะตัวเล็กกว่าตัวแรกเล็กน้อย โผบินออกจากเหมืองร้าง จากนั้นพวกมันก็บินเคียงข้างกันเข้าไปในเหมืองร้าง และหายไปจากสายตาของผู้คนตลอดกาล โชคดีที่การปรากฏตัวของมัน ไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเสียต่อชาวเมืองแต่อย่างใด ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับแวนมีเทอร์มีอยู่สามอย่าง หนึ่ง มันเป็นค้างคาวยักษ์ที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ประหลาด ผู้คนมักจะพบเห็นในเวลากลางคืน อาจทำให้เข้าใจขนาดของมันผิดไป สอง แวนมีเทอร์เป็นนกยักษ์ยุคโบราณ ที่เชื่อกันว่าสาบสูญไปนานแล้ว แต่ในความเป็นจริง มันยังมีเหลือรอดจากสายตาของมนุษย์อยู่บ้าง เพียงแต่ผู้คนแทบไม่เคยพบเห็น สาม มันเป็นนกเงือกที่หลุดออกมาจากการลักลอบนำเข้า เนื่องจากผู้คนในหมู่บ้านนั้น ไม่เคยมีใครเห็นนกเงือกมาก่อน จึงเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ไม่ว่าตัวจริงของแวนมีเทอร์จะเป็นอย่างไร หรือจริงๆแล้วเป็นเพียงเรื่องเล่าสยองขวัญที่ชาวเมืองแต่งขึ้นมา แต่มันก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวลึกลับที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของเมืองแวนมีเทอร์จวบจนทุกวันนี้ บาร์บี้เงอเพดปีศาจหมูป่าที่เกิดจากมนุษย์ที่ละทิ้งศีลธรรมแลกกับความมั่งคั่ง ในตำนานภูตผีปีศาจของชาวอินโดนีเซีย มีปีศาจตนหนึ่งชื่อว่าบาร์บี้เงอเพดมีลักษณะภายนอกเหมือนหมูป่า แต่ตัวใหญ่มากกว่า หากมองดูใกล้ๆ จะเห็นว่าใบหน้าของมันมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์จนน่าขนลุก มันเกิดจากความละโมบของหมอผีหรือผู้ใช้มนต์ดำที่ยอมสละศีลธรรม ความดี และความเป็นมนุษย์ เพื่อแลกกับความมั่งคั่งร่ำรวย โดยทำสัญญากับปีศาจทำให้สามารถแปลงร่างเป็นหมูป่าได้ โดยการใช้ผ้าคลุมสีดำคลุมร่างกาย เมื่อแปลงร่างเป็นปีศาจหมูป่าแล้ว มันก็จะบุกเข้าไปในหมู่บ้าน ทำร้ายผู้คน เอาตัวกระแทกประตู หน้าต่าง และเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน ทำให้ผู้คนหวาดกลัวหลบหนีไป จากนั้นก็ขโมยของทุกอย่างที่ต้องการ เช่น เงินทองของมีค่า อัญมณี รวมถึงอาหารที่หาได้ยาก เมื่อขโมยของได้จนพอใจแล้ว ปีศาจหมูป่าจะกลับไปที่พักของมัน กลับร่างเป็นคนอีกครั้ง และในผ้าคลุมสีดำที่ก่อนหน้าใช้เพื่อแปลงร่าง ก็จะเต็มไปด้วยของที่มันขโมยมา ปีศาจหมูป่าต่างจากปีศาจตนอื่นๆ คือมันต้องการผู้ช่วยที่เชื่อใจได้ในระหว่างที่แปลงร่าง ก่อนที่จะแปลงร่าง มันจะต้องจุดเทียนไขลอยไว้ในอ่าง และสั่งให้ผู้ช่วยเฝ้าดูเทียนไขนั้นไว้ อย่าละสายตาโดยเด็ดขาด หากระหว่างที่มันไม่อยู่ เปลวไฟวูบไหวหรือมีท่าทีราวกับจะดับ นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่า ปีศาจหมูป่ากำลังตกอยู่ในอันตราย เช่น ได้รับบาดเจ็บ ถูกจับได้ หรือจวนตัวจนต้องกลับเป็นร่างมนุษย์ ให้ผู้ช่วยใช้เวทมนต์ช่วยเหลือมันทันที ซึ่งผู้ช่วยเหล่านี้ได้มาจากมนุษย์ธรรมดาที่ยอมทำสัญญากับปีศาจแลกกับความมั่งคั่ง และจะได้รับส่วนแบ่งจากการขโมยของในแต่ละครั้ง ตำนานปีศาจหมูป่าทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวหมูป่าที่บุกรุกเข้ามาในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในตอนกลางคืน พวกมันไม่เพียงทำลายพืชผล แต่ยังทำให้ของมีค่าที่เก็บไว้หายไปอย่างน่าประหลาด หมูป่าประเภทนี้จะไม่ติดกับดักที่วางไว้ ทั้งยังทำให้สิ่งก่อสร้างบางอย่างเสียหาย เมื่อเป็นเช่นนี้ ชาวบ้านก็เริ่มสงสัยว่ามันไม่ใช่หมูป่าธรรมดา แต่มันเป็นปีศาจหมูป่าบาบิเงอร์เป็ด